โอ้วันนี้ขอบคุณแฟนเพจ มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะคะเอฟ
โอ้นี่
ซีแฟนเพจนะ
พี่ยุทธศักดิ์ล็อกสองบอกว่าวันนี้โอ้โหมวยสนุกมากๆเออนานๆมา
ขอบคุณจิมมี่
นั่นนะ
จิมมี่บาวดี้นะ
ไหน
มอบก่อนเลยคนละห้าพันนี่
โอ้ยจิมมี่
ก่อนชกนี่
จิมมี่วาดี้อ้าว
เออ ยกที่หนึ่งครับ
อ่ะมาดูยกแรกครับแดงนี่ สกลมวยตู้ มีแน่ศิษย์เสยเจี๊ยบรามอินทราครับสองบวก นะถือว่าวันนี้ใช้สองบวกครับ มีแน่ เจี๊ยบรามอินทราครับสองบวกสองบวก นี่ในใจบอกว่าถ้าชนะนี่น่าจะรับไม่ต่ำกว่าแสนละ นี่กองเชียร์ครับ อ้าวน้ำเงินหมูทอง หมูทองหมูทองนี่หมีเขมราชครับ มาซ้อมอยู่กับ ทางด้านของหนึ่งอุบลครับนี่มีคู่ปั้มอย่างไอ้เจ้าแสนเฮง
เอาละครับสกลมวยตู้ไม่กลัวใครครับเอา วันนี้มาเจอ หมูทอง
ครับ
จะกลัวหมูทองไหม
บอก บอกเลยนะกองเชียร์สองฝั่งเท้าติดพื้นเท้าติดพื้น
มาคุณจอยวันนี้ นานๆจะเห็นท่านสมบัติรัตโนนะครับแม่มีความสุขนะมีความสุขนะ
มีความสุขมีความสุข
ท่านท่านมาเป็นประธานเปิดมาดูสีหน้าท่านมีความสุขมากๆ
ขอบคุณท่านด้วยนะ
อ้าว แดงนี่ได้เปรียบสูงยาวครับน้ำเงินนี่น้ำหนักครับแหมหมูทองหมูทองเอา โอ้แข้งขวาครับสี่ คู่นี้ไปกลับที่เก้าแสนกับ สี่หมื่นนะครับ นี่ครับ เอกปัตตานีนายกชูทางด่วน ทีมงานของพี่ยุทธศักดิ์ล็อก
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
สาม
โอ
โอ้
ย
ขอบคุณยุทธศักดิ์ล็อกสาม
จริง
ขอบคุณอาจารย์ขอบอาชัยราชนะ
โอ้ สกลมวยตู้ไม่ทราบว่าจริงหรือหลอกนะครับ
โอ้ย
ยกที่หนึ่งครับ นี่
อ่า
สกลมวยตู้
นี่ครับ
หมูทอง
มาดูลีลาของหมูทองดูลีลาหมูทองครับ ไม่ไม่ทราบแกไปกินอะไรมาครับ ลงพุงครับหมูทองครับ น่าจะ น่าจะกินกินแซบนอนหลับหรือเปล่าครับหมูทอง นี่ครับพี่นักบินเปรมชัยครับหมูไม่กลัวน้ำร้อน มาลุ้นมาเชียร์ไม่กำลังใจทางฝั่งหมีเขมราฐครับ
เสียหมีเข็ม เอ่อนำเงินดีที่มันเสียหมีเขมราฐนะ หมวดดีทัพฟ้า สามสิบเอ็ดมีนาบ้านดงบัง ดอนมดแดงนะ มวยการกุศลบุญประจำปี
นี่มีมีมียั่วมียั่วมี
เอาเอาเอา
โอ
ยั่ว
เอา
้ หมูทองบอกเดินมาหน่อ้ยเออ
โอ ย
แก
พักก่อนพักก่อนนะนะนะ
เอาเอา
อ่า
เอา <laughs>
หยอกกันนิดหน่อยหยอกกันนิดหน่อย
ต้อง
พี่น้องกัน
เห็นเห็นท่าเมื่อสักครู่นึกถึงสายยันสัญญาครับนางกวักมหาเสน่ห์
อืม <laughs>
นี่ครับมีแน่ศิษย์เสยเจี๊ยบรามอินทานายกชูทางด่วนครับฝั่งแดง
โอ้
อ้าวนี่ครับไปติวเข้มแล้ว หนุ่มไอโฟน นี่เสียเอก
โอ้
สายเขมรครับ
ยกทีมใหญ่เลย
มาช่วงพิธีเปิด มิสเตอร์ป๋องครับ มาประกาศรายชื่อ มีแต่ประเภทเสียนขาใหญ่มวยหูขาใหญ่จากเมืองกรุงครับมา
เพื่อนพ้องน้องพี่ของคุณ
ครับ
หนึ่งใจวัดของออสพี่โบนบางมัดของตัน
ครับ อืมเอา
นี่
นี่ครับน้ำเงินครับต่วนเป๋ครับ มวยเงินแสนของโปรโมเตอร์ทรงชัยในยุคนั้นครับมามาติวเข้มครับ
โอ้ มีคิวมีคิวอยู่สองคิวนี่ตวนเป๋นี่ เออห้าเมษากับสิบสองเมษา
ตวนเป๋
ชกตวนเป๋นี่
ตวนเป๋สิทธิ์เลิศชัยหนึ่งอุบลเนี่ย
อ๋อ เออต้องบอกสิว่าหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัย
หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัย
เออ
พ่อของไอ้เจ้าแสนเฮงนี่
เออถ้าตวนเป๋เกียรติกรมสิงห์นี่ก็มีคิว
ครับ เอา ชูทางด่วนอาชีพแดงหนึ่งแสนครับเอาแล้วครับ
เอาเอา
ไม่ต้องไม่ต้องทองแล้วครับพี่ชายบินบุรีครับนี่ครับชายบินบุรี
เอา ท่านนายกชู ท่านนายกชูฉีดแล้ว
โอ้
หนึ่งแสนหนึ่งแสน
นายกสมาคมมวยพักยกแห่งประเทศไทยครับนายกชูทางด่วนครับ
อ่า
มาวันนี้ทาง ผู้กองวุฒิชัยอาจารย์บอยโอ้โหประกบมวยสนุกมากๆ
มีมีความสุขมีความสุข ยกสองยกสอง
อ้าวยกสองครับอ่าสกลสกล
สกลมวยตู้หมูทอง
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ยอ้าวเสียบ แม่ดูครับมี แม่มีคำมีคำมีคำ เอาแล้วหมูทองสกลหมูทอง มา มาเก้าแสนสี่เก้าแสนสี่ครับ โอ้โหนี่ครับ ผลงานการประกบของ ผู้กองวุฒิชัยนะครับอาจารย์บอยนนท์คูณนะครับนายกชูทางด่วน นพรัตน์ยิมนะครับ เปิดค่ายเปิดค่ายหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตันออดพิบูล อ้าว โอ้ยล็อกแล้วหมูทอง มาน้ำหนัก น้ำหนักนี่น่าจะอยู่ที่หมูทองครับ แต่ว่าส่วนสูงครับมาสกลสกล
มีดีมีดีคนละแบบ มีดีคนละแบบ
แดงที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตัน ออดพิบูลนะครับส่วนน้ำเงินที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยของหนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยครับ
อ่า
มาดูครับ อ้าว โอ้ยเสียบ อ้าวคืน โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศครับ เอา มาเป็นฝ่ายถอยตั้งรับครับสกลครับมุมแดง นี่คอยดักคอยโต้ครับ หมูทองเอาขึ้นคอขึ้นคอ มาดูครับ กระทุ้งกระทุ้ง นี่อาจารย์ชัยวันสมศรีครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
ยกสองแล้วครับ สกลมวยตู้แดงหมูทองน้ำเงิน
ต้องบอกว่าเป็นคู่
ยาฉีดที่หนึ่งแสนนะ
เป็นคู่มวยประวัติศาสตร์ของจริงครับ
โอ้ ย ประวัติศาสตร์ต้องจดจำไว้ ประวัติศาสตร์ต้องจดจำ
โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอา เอา
ให้มันรู้แดงรู้ดำไปเลย
เอาละครับ
โอ้
ครับพอ
เริ่ม
ย
ทิพย์
แล้วครับ
ให้มันรู้แดงรู้ดำกันไปเลยครับ
ยกสองเกมเริ่มเปิดแล้ว
โอ้โหอย่าไปคิดนานครับ
แหม
อ่า โอ้โหพี่น้องครับ
โอ้ยพักครับพ
พี่น้องครับปรบมัือ
ก โอ้โห เอาละเอาละ
เอา
สองยกผ่านไป
เดี๋ยวย้ำนิดหนึ่งคุณจอย
ครับ
เฮียหนึ่งชัยวัฒน์กระซิบบอกว่า นายกชูทางด่วนอาชีพแดง หนึ่งแสนครับ
หนึ่งแสน
เอา หนึ่งชัยวัฒน์อีกห้าหมื่นเป็นแสนห้าหมื่นครับ
แสนห้าหมื่นโอ้โห แสนห้าหมื่นแล้วครับ
โอ้โห
สกลมวยตู้ครับแสนห้าแล้วครับตอนนี้
เอา นี่ครับนายกชูครับนายกชูบอกว่าค้ำแล้วแทงค้ำแล้วแทง อ้าวหมีเขมราชครับ
เออ
ว่ายังไงครับหนึ่งอุบล
เออ
สอนยังไงครับ บอกว่าไม่ต้องถอยครับ นี่ครับบอกว่าให้ลุยไปเลยครับ
ลุยครับลุยครับ
หมีเขมราชบอกว่าลุยไปเลยครับ
ยกต่อไป อ่า
โอ้นี่คือคู่มวยนัดประวัติศาสตร์ เปิดค่ายมวย หนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตันออสพิบูลครับ คนมวยจากกทมนี่มาเยอะแล้วก็ข้อสำคัญนะคุณจอยนะ
ครับ
วันนี้ใครใครที่ไม่กลับผมฝาก ไอสยารีสอร์ท
โอ
ผม้ฝากไอสยารีสอร์ทครับไปพักครับ
สุดยอดสุดยอด
ไปพักครับ เอา
เอาชายมีนบุรีครับ อ๋อ แสนห้านะแสนห้านะ
เสียชายเก่าใหม่เก่าใหม่เป็นแสนห้าหมื่น
อ่า อ่า
อ่าเก่าใหม่เป็นแสนห้าหมื่นอาชีพครับ
เอายกต่อไปยกสามแล้ว
โอ้
สกลมวยตู้ครับหมูทองครับ
แม่ยอม ต้องยอมรับครับนัดปฐมฤกษ์เบิกชัยของ
ยกสาม
หนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตัน ออดพิบูลครับสิบเก้ามีนาสองห้าหกเจ็ด
โอ
แม่มีหลายเรื่องราวที่ต้องพูดถึงเลยครับ
้ ประวัติศาสตร์เลยครับประวัติศาสตร์เลย
โอ้ยเอา เอาแล้วครับ มาคู่นี้เก้าแสนกับสี่หมื่นครับ มาดูครับ หมูทองหมูทองอ้าวลุยแล้วครับหมูทอง อ้าว มาดูครับ เดินแล้วครับหมูทอง แดงนี่สกลน้ำเงินนี่หมูทองครับ
โอ้ช่างกล้องยังต้องหลบเลย
นี่ยกที่สามครับ
ความเดือด
ยกที่สาม
โอ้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 
โอ้ยดูครับโยนอ้าวดูครับ โดนตัดล่างครับสกลมวยตู้ครับ แตกแล้วครับ แตกแล้วครับสกลมวยตู้แตกแล้วครับ
โอ้ย
อ้าว โอ้สู้ถวายหัวครับ สู้ถวายหัวเลยครับแบบนี้ครับ อ่าเลือดซิบซิบเลือดซิบซิบมาแล้วครับสกลมวยตู้ มาเกมหมูทองได้ใจหรือเปล่าครับ เกมหมูทองได้ใจหรือเปล่าครับนี่ครับมาแล้วครับ โอ้ย มาจะโว้ย
โอ้ยยกสาม ยกสาม
โอ้โหเอาเอาวางแข้ง
สกลมวยตู้หมูทอง
เอา เอาต่างคนต่างหมดหรือเปล่าครับ ต่างคนต่างหมดหรือเปล่าครับนี่ครับเอาเข่ามาแล้ว เข่ามาแล้ว
แลกแล้ว
เข่ามาแล้ว
แลกแล้ว
โอ้โห
โอ้ ย
เก้าแสนสี่ของจริงครับ มาแต่ว่าหมูทองนี่แกมีศอกนะหมูทองแกมีศอกครับเอาหมูทองเอาคืนเอาเอาเอาฮึบฮึบฮึบ โอ้ยเข่าเข่า
โอ้โอ้
ฮึบ
โอ้โอ้โอ้
ฮึบ โอ้โห เอา จึกเอา จึกเอา จึกโอ้
แต่โอ้ย
ยสามสี่จึก สามสี่จึกอย่าหมดนะหมูทองอย่าหมดนะหมูทองอย่าหมดนะโอ้ยโอ้ย เอาเอาอึบจึก จึก โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ย
ปากก่อนค่ะปรบมือปรบมือ โอ้
เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมให้น้ำด่วน โอ้ย โอ้โห นี่แหละครับเขาบอกเสน่ห์ของมวยย้อนยุคครับ
โอ้ ย
นี่ข้างหลังผมอย่าหมดนะหมูทอง
เอก เอกปัตตานีครับมานั่งไม่ติดครับพี่ยุทธศักดิ์
อย่าหมดนะ โอ้ย โอ
นั่งไม่
หนึ่ง
้ย
ได้นั่งไม่ได้
ชัยวัฒน์
โอ้นี่ครับ
วิทย์น้ำยืนวิทย์น้ำยืน
เอา เอาอึบจึก อ้าวต้องใช้พัดลม เออ
โอ้
เอา ดูครับ อีกสองยก อีกสองยกครับ แดงนี่มาต้องบอกว่า วุ่นวายครับ หนุ่มไอโฟนเจี๊ยบรามอินทราชายมินบุรี มีแน่ศิษย์เสยครับ อ้าว รถโรงพยาบาล รถโรงพยาบาล อ้าวรถโรงพยาบาลเตรียมไว้ด้วย เจี๊ยบเจี๊ยบรามอินทราบอกว่ารถโรงพยาบาลเตรียมไว้ด้วยนี่จิมมี่วาร์ดี้ครับโอ้โห
โอ้
นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับ ขอบคุณท่านสสสมบัติรัตโนครับประธานเปิดขอบคุณมิสเตอร์ป๋องครับแหมพิธีกร
เอา
อ้าว
เอายกสี่ครับ
อ้าว มาดู ยกสี่ครับ
ยกที่สี่ครับ
แดง สกลมวยตู้มีแน่ศิษย์เสยเจี๊ยบรามอินทรา
อ่า
โอ้ยทีบ
สกลมวยตู้หมูทองยกสี่
โอ้ ยหมูทองหมูทองโอ้ย ทีบ โอ้ยอยู่ด้วยหัวใจอยู่ด้วยหัวใจครับหมูทองเสียบ โอ้โหเอาทีบ อ้าวหมูทองหมูทอง หมูทองอ้าวโดนแข้ง ปึ๊บหมูทองโดนหมัดโอ้ เอาแล้วครับล็อกแล้วครับล็อกแล้วครับ เก้าแสนสี่ จบไม่จบเก้าแสนสี่
โอ้ย
จบไม่จบพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง
ยกสี่ยกสี่
พี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง พี่เลี้ยงลงด้วยครับพี่เลี้ยงครับคุณเจี๊ยบโอ้
โอ้ยช็อตนี้ ช็อตนี้
โอ้
โอ
ไปขอโทษข้อโทษเพื่อน ไปขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน เออ
ควายก็สิตายคือกัน <laughs> เมื่อยเมื่อยคือกันวะ
เฮ้ยเหนื่อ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 ย โอ้ยเอาพี่เลี้ยง
<laughs>
หายใจไม่ทันนะนี่ <laughs>
มอบเลยมอบเลยท่านนายกชู
โอ้ เอาขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อนนายกชูว่ายังไง แสนอัดฉีดหนึ่งแสน เสียหนึ่งอีกห้าหมื่นเป็นแสน แสนเท่าไหร่
แสนห้าหมื่น
แสนห้าหมื่นครับ
โอ้ย
นายกชูหนึ่งแสนหนึ่งชัยวัฒน์ห้าหมื่น เงินเดิมพันอีก ข้างละสี่แสนเจ็ดเอาไหมอ้าว
สี่ โอ้โห
อ่า